I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เปิดกฎพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเซ็นนักเตะเพิ่มแก้วิกฤตแข้งเจ็บได้หรือไม่ ทีมหงส์แดงนะครับต้องเจอกับปัญหาอย่างหนักโดยเฉพาะเกมรับที่ต้องเสียโจโกเมสเป็นนักเตะรายล่าสุดที่ได้รับบาดเจ็บจากการซ้อมให้กับทีมชาติอังกฤษลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปกำลังถูกปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานหนักในฤดูกาลนี้หลังจากที่โจโกเมสเป็นผู้เล่นรายล่าสุดในบัญชีรายชื่อนักเตะบาดเจ็บยาวที่เป็นหางว่าวเลยนะครับโดยปากกลังในวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับบาดเจ็บในสนามซ้อมและยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะต้องพักนานแค่ไหน โจโกเมสไม่ได้ลงเล่นในเกมพบกับทีมชาติไอร์แลนด์ค่อนข้างแน่นอนแล้วหนึ่งนัดนะครับและอาจจะไม่ได้ลงเล่นในอีกสองนัดที่เหลือกับทีมชาติอังกฤษที่จะพบกับทีมชาติเบลเยียมและไอร์แลนด์อีกด้วยหากอาการไม่ดีขึ้นปัญหาดังกล่าวถือว่าเป็นข่าวร้ายของทางลิเวอร์พูลที่ไม่มีทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์ ฟาบิโย ติอาโก้ อัลคันตาราและเทนส์อเล็กซานเดอร์โนให้เลือกใช้งานไปก่อนหน้านี้แล้วและหากโจโกเมสกลับมาไม่ทันลงแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ก็เท่ากับว่ากุนซือชาวเยอรมันจะขาดกองหลังตัวจริงไปถึงสามรายได้แก่ฟานไดค์โกเมสและอเล็กซานเดอร์อาร์โน ลิเวอร์พูลจะสามารถหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพเพื่อแก้วิกฤตโดยเฉพาะในเกมรับของทีมได้หรือไม่นั้นโดยข้อมูลจากโกประเทศไทยเปิดกฎพรีเมียร์ลีกเพื่อตอบคำถามนี้นะครับ ซื้อนักเตะใหม่เมื่อฤดูกาลที่แล้วบาร์เซโลนาเพิ่งงัดกฎของลาลิกาสเปนที่อนุญาตสโมสรสามารถซื้อนักเตะใหม่จากทีมร่วมลีกเข้ามาเสริมทัพได้หากว่ากรณีเร่งด่วนด้วยการซื้อมาตินเบรดเวสมาจากเลกาเนสซึ่งก็มีเสียงวิจารณ์วิจารณ์ตามมามากมายซึ่งการซื้อขายในครั้งนี้นะครับอย่างไรก็ดีในพรีเมียร์ลีกไม่มีกฎข้อดังกล่าวทำให้สโมสรพรีเมียร์ลีกไม่สามารถซื้อนักเตะจากทีมอื่นๆในเกาะอังกฤษเพื่อแก้ปัญหาในกรณีเร่งด่วนได้เหมือนอย่างสเปน ยืมนักเตะทีมอื่นได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้พรีเมียร์ลีกเคยเปิดช่องว่างให้มีการยืมนักเตะในกรณีเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บเป็นการชั่วคราวได้อย่างไรก็ตามกฎข้อดังกล่าวถูกทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่ายกเลิกไปแล้วเมื่อสี่ปีก่อน ข้อที่สองเซ็นฟรีนักเตะได้หรือไม่ ทางเดียวที่เหลืออยู่หากลิเวอร์พูลจะหานักเตะเข้ามาเสริมทัพหรือการเซ็นสัญญานักเตะไร้สังกัดเข้ามาร่วมทีมซึ่งเป็นช่องทางที่ตามกฎพรีเมียร์ลีกสามารถทำได้นะครับแต่ว่านักเตะที่จะย้ายมาอยู่ในตอนนี้เหลืออยู่ไม่มากนักยกตัวอย่างเช่นเอซิเกล การายนักเตะจอมเก๋าในวัยสามสิบสี่ปี ซึ่งเป็นอดีตแนวรับเรอัลมาดริดก็เป็นหนึ่งนักเตะที่กำลังว่างงานหลังจากที่อำลาบาเลนเซียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เพราะอาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าโยโซซิโมโนวิชแข้งในวัยยี่สิบหกปีก็เป็นนักเตะอีกรายที่ยังไม่มีสโมสรต้นสังกัดหลังจากหมดสัญญากับเชลติกไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นอกจากนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ยังมีตัวเลือกที่จะดึงเควินสจวตแนวรับของทีมกลับมาค้าแข้งในแอนฟิลด์อีกครั้งหลังจากที่นักเตะถูกฮัลซิตี้ปล่อยออกจากทีมเพื่อลดค่าใช้จ่ายหลังจากตกชั้นไปเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วรวมถึงอดีตกองหลังจอมเก๋าของสโมสรอย่างแอชลีย์วิลเลียมและมาปูยองกาเอ็มบีวาอดีตกองหลังซึ่งเคยเล่นกับนิวคาสเซิลไป สี่สิบหก นัดและเพิ่งถูกลียงปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ ใครจะไปคิดกูรูยอมรับดาวยิงลิเวอร์พูลตำตนเซอร์ไพรส์ ไมก้าลีชานะครับอดีตกำลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าดิโก้โจต้ากองหน้าของสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังศึกพรีเมียร์อังกฤษสร้างความประหลาดใจให้กับเขาหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตามการรายงานจากเดลิเมล ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสย้ายจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์มาในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัว สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์พร้อมด้วยโบนัสอีก สี่ ล้านปอนด์หากทำงานได้ตามเป้าหมาย ลิชานะครับซึ่งตอนนี้รับหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมของ Sky Sports ยอมรับว่าเขารู้สึกประหลาดใจกับผลงานของดิโก้โจต้าเป็นอย่างมากจากการยิงประตูให้กับหงส์แดงในช่วงที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวทำไปถึง หก ประตูจาก สี่ เกมซึ่งก็มาจากการเป็นตัวสำรองถึง สาม นัดและเพิ่งจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ข่าวเท็จจริงก็คือโจต้ากำลังเล่นในระดับที่สุดยอดซึ่งการที่ลิเวอร์พูลส่งกองหน้าลงทีเดียวถึง สี่ คนมันสามารถบอกคุณได้ทุกอย่างเกี่ยวกับผลงานของเขาไม่มีใครคาดคิดที่จะเป็นแบบนี้หลังจากที่เขาย้ายมาสู่วูล์ฟแฮมป์ตันด้วยค่าตัว สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ไมก้าลีชัดกล่าว หงจับหลานตำนานเอียนรัชขยายสัญญาฉบับใหม่ ลิเวอร์พูลนะครับได้จับโอเว่นเบคแบ็กซ้ายดาวรุ่งซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของเอียนรัชตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบคในวัย สิบแปด ปีนะครับเริ่มต้นในอะคาเดมี่ของหงส์แดงตั้งแต่ทีม ยู สิบสาม ปีหลังจากย้ายจากสโต๊กซิตี้ทีนี้เมื่อฤดูกาลก่อนเจ้าตัวเคยลงเล่นกับทีม ยู สิบแปด ปีและก็มีโอกาสได้ก้าวขึ้นมาในทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในศึกฟุตบอล อี เอฟ แอล Trophy ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับการเซ็นสัญญาครั้งนี้เป็นการขยายสัญญาเก่าออกไปหลังจากเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกเจ้าตัวก็ได้เซ็นกับสโมสรไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะสำหรับหลานเอียนรัช จีเจอยากเห็นหงส์รั้งจินี่ให้อยู่กับทีมต่อไป เรนจอห์นสันอดีตแบ็กของลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษยังอยากเห็นจินี่วายนัลดุมอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปเจนี่ตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนาหลังเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมหงส์แดงไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้ว ผมคิดว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเก็บเขาเอาไว้นะ จีเจพูดถึงความสำคัญของดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์กับลิเวอร์พูลและผมคิดว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่วิเศษเขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ครบเครื่องทำได้ยอดเยี่ยมกับฟุตบอลไม่ใช่พวกที่ทำประตูจ๋าหรือเล่นเกมรับจ๋าแต่เขาก็เป็นนักฟุตบอลที่มีประโยชน์ในแดนกลางที่สามารถเล่นในบทบาทไหนก็ได้ในพื้นที่ตรงกลางสนามและผมคิดว่าประสบการณ์ของเขาก็ยอดเยี่ยมด้วยนะประสบการณ์ที่เขาสั่งสมใน สองถึงสาม ปีก่อนนี้มันเป็นเรื่องยากที่จะหาใครมาทดแทนตอนนี้ก็ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับสำหรับจินนี่ไวนัลดุมนะครับก็คาราคาซังกันอยู่นะฮะ แจ้งความคืบหน้าหงแดงเอี่ยวสองดาวรุ่งชูสเรนาสโมสรลิเวอร์พูลนะครับมีความเคลื่อนไหวในตลาดการซื้อขายนักเตะหลังตกเป็นข่าวกับแพรชูดเซนเตอร์แบ็กอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและโจนี่เรนาตัวรุกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่จากการรายงานล่าสุดโอกาสเกิดในเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คงเป็นไปได้ยากเริ่มจากแพรชูดก่อนนะครับกองหลังในวัย ยี่สิบ ปีและเป็นตำแหน่งที่หงแดงกำลังเผชิญวิกฤตเพราะเวอร์กิลฟันไดโจโกเมสหรือฟามิโยเดี้ยงทั้งหมดนะครับโดยทางกัชโชเดเมกโตเว็บนะฮะอ้างว่าลิเวอร์พูลติดตามผลงานของแข้งดัตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด หมายมั่นปั้นมือที่จะจ่ายเงิน สามสิบ ล้านยูโรเพื่อปิดดีลอย่างไรก็ตามทางอาแจ็กไม่พิจารณาปล่อยกลางฤดูกาลนี้หากสนใจจริงๆเอาไว้ซัมเมอร์หน้าค่อยว่ากันเรามาต่อด้วยโจนี่เรน่านะครับตัวรุกดีกรีทีมชาติสหรัฐของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเหลือสัญญาแค่เดือนมิถุนายนในปี สองพันสิบเอ็ด แล้วทางลิเวอร์พูลนะครับน่าจะขอซื้อในราคาที่ถูกดีกว่าทางเสือเหลืองนะฮะเสียไปแบบฟรีๆโดยทางล่าสุดบิลสปอร์ตระบุว่าดอร์ทมุนด์ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดเพียงรอให้นักเตะอายุ สิบแปด ปีเต็มในวันศุกร์ก็จะจับ เซ็นสัญญาผูกมัดไว้ระยะยาวเท่ากับว่าทั้งสองหนุ่มถ้าไม่มีโอกาสมาร่วมงานณถิ่นแอนฟิลด์ในเร็ววันนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับก็ลุ้นอาการบาดเจ็บของโจโกเมสนะครับว่าจะหนักหนาสาหัสเพียงไหนนะฮะตอนนี้ลุ้นผลการสแกนน่าจะชัดเจนน่าจะช่วงเย็นวันนี้นะฮะไม่ก็พรุ่งนี้เช้านะครับก็รอลุ้นกันนะฮะถ้าหาก มีข่าวมาเจ็บหัวเข่านะครับก็อาจจะต้องพักยาวเหมือนเวอร์กิลฟันไดก็เป็นได้นะครับข่าวก็ออกมาอย่างนี้นะครับโอ้โหลุ้นกันหนักเลยนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรา
Your story.